มึงนี่จ้ะเพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ็ดค้างให้ กำลังออกดอกจ้ะเพื่อนๆ ถั่วลันเตากำลังออกดอก เฮ็ดค้างให้แล้ว อ่าผูกเสือกไหมจ้ะ รู้สึกว่าสิบ่พอขึ้นบ่ค่อยดี บัดนี้ก็เลยเอา หาไม้มาเฮ็ดค้างให้จ้ะ บัดนี้ขึ้นดีจ้ะเพื่อนๆเนี่ยขึ้นขึ้นตามค้างดี ตอนแรกมีแต่เสียกคือซื้อบ่พอจ้ะ ก็เลยเฮ็ดค้างให้คือค้างบักถั่วซะเลย เฮ็ดเอาเอามาหาไม้มาใส่แม่จ้ะเพื่อนๆ ขึ้นค่อยไข่แน่จ้ะจังจับแน่ตอนแรกบ่ค่อยจับ นี่จ้ะ งามงามบัดที่นี่กำลังออกดอกจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ดอกเขากำลังออก เอ่อถั่วลันเตาจ้ะ ไม่ที่เพชรข้างเฮ็ดไอ้ให้หมดเลย หาไม้มาเสียบเพราะว่า ใส่เสียกอย่างเดียวบ่พอจ้ะเพื่อนๆ ก็เลยหาไม้มาเสียบให้นำ หยังเสียเห็นบ่ แบบว่ามันมันมีเสียกอย่างเดียวมันก็บ่อยู่แม่จ้ะ เนี่ยหาไม้มาใส่มาเสริมคือเก่า เนี่ย หาไม้มาเสริมขึ้นแม่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย จังอยู่ ใหญ่หมดแล้วจ้ะ นี่หมดแล้วกำลังออกดอกจ้ะถั่วลันเตากำลังออกดอก นี่เห็นดอกกำลังโผล่กำลังหยัง เนี่ย นี่จ้ะดอกกำลังโผล่ นี่จ้ะความงาม พูนนะ วิธีเฮ็ดค้างหาไม้มาเฮ็ดค้างให้ใหม่ อัปเดตไปเรื่อยๆจ้ะเลาะนำฮั้วนำสวนคือเก่าจ้ะเพื่อนๆถ้าอยู่บ้าน บ่ได้ไปไสก็คือเลาะนำฮั้วนำสวนจ้ะ จังซี่จ้ะเห็นไหม ให้เขาจับดีๆ พูดนะจ้ะ นี่จ้ะต้นเขางามงามต้น สมบูรณ์ แต่ว่าคันต้นใดบ่สมบูรณ์ก็สิ ยังบ่ใหญ่ปานใดเด้จ้ะเนี่ยต้นเขาสมบูรณ์เห็นบ่ ยอดเขาใหญ่ใหญ่อวบ แต่ว่าแม่ทิพย์บ่ได้ บ่ได้ตัดแม่จ้ะ บ่ได้ตัดไอ้ยอดให้เขาแบบว่าแตกกิ่งแตกก้าน แม่ทิพย์ตัดตั้งแต่แรกๆแล้วแม่ทิพย์ก็บ่ บ่เฮ็ดอีกเพราะว่าอั่น จั่งซี้ บัดนี้เขาก็ขึ้นเป็นต้นยาวไปเลยแม่จ้ะเพื่อนๆแม่งามงาม ปลูกที่แรกก็ ถือว่าสวยงามอยู่จ้ะ โอเคอยู่เพราะว่าแม่ทิพย์ก็ บ่เคยได้ปลูกเพิ่งปลูกจ้ะ บ่เคยปลูกไอ้ ถั่วลันเตา บัดนี้ก็สิมาอัปเดตให้มึงตอนเก็บหมากเก็บผลพู้นละจ้ะ นี่ เขาขึ้นสวยจ้ะ